สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้จะมาเว้าเรื่องบักซีดาเนาะให้ฟังนะคะ เป็นหยังสวนเฮาจึงจึงอ่าเฮ็ดบักซีดาเป็นหลักนะคะอ่าเนื่องจากว่า บักซีดาอ่าอยู่สวนเฮานี่ เป็นพืชที่เฮาเลือกแล้วว่าเฮาสิเฮ็ดเป็นพืชเศรษฐกิจ นะคะ ทั้งในเรื่องของการเฮ็ดผลผลิตแล้วก็ขยายพันธุ์นะคะ เป็นพันธุ์ที่เฮาขยายอยู่ตอนนี้คือเป็นพันธุ์กิมจูนะคะ พี่น้องมาเบิ่งนะคะ พันธุ์กิมจู เราก็ อ่าสาเหตุที่เฮามาเฮ็ดเพราะว่าเฮาใส่อ่าอยู่สวนดรีมแลนด์ฟาร์มสองพี่น้องเนี่ยเฮาเฮ็ดบักซีดาอินทรีย์เนาะส่ำกับอินทรีย์แหละเพราะว่าตอนนี้ เฮาบ่ได้ใช้สารเคมีในการดูแลมันเนาะใส่ปุ๋ยหมักนะคะเนี่ยเฮาเฮ็ดปุ๋ยหมักนะคะเนี่ยปุ๋ยหมักธรรมชาติเนาะใส่ปุ๋ยขี้หมู ปุ๋ยขี้งูอ่าไก่นะคะ อ่าส่วนใหญ่เราจะใส่ขี้ไก่ขี้หมูนะคะแล้วก็ขี้วัวเดี๋ยวถ้ามันมีนะคะแล้วแต่เราสิหาได้นะคะ แล้วที่นี่ ในการเฮ็ดเนาะ อ่าบักซีดาหลังจากที่เฮาเฮาทดสอบอยู่ในแปลงเฮาแล้วเนี่ย ปรากฏว่าเขาอยู่นำเฮาได้โดยที่บ่ต้องใช้สารเคมีใด ๆ เลยนะคะ บ่ว่าจะเป็นโรคแมลงโรคอ่า เชื้อราอิหยังต่างๆแหมค่ะ เฮาใช้สารชีวพันธุ์นะคะ ในการดูแล อ่าบ่ว่าจะเป็นใส่น้ำหมักชีวภาพนี่แหละค่ะเป็นหลักในการฉีดฆ่าเพลี้ยฆ่าหนอนนะคะ อ่าใส่บิเวเรีย ใส่เมทาลิเซียม นะคะ แต่ว่าบิเวเรียเมทาลิเซียมกับบักซีดาแทบบ่ได้ใส่เลยนะคะ เพราะว่าบ่ค่อยมีปัญหานะคะ ในเรื่องของโรคพวกนั้นเนาะ ส่วนใหญ่เราก็จะใช้เป็น อันน้ำหมักนะคะน้ำหมักสมุนไพรที่เราเคยลงให้ให้เบิ่งนั่นแหละ บ่ว่าจะเป็นก้อนห่อจั่งซี้เราก็จะฉีดใบพ่นใบให้เพิ่นนะคะ อ่าเพลี้ยแป้งนะคะไปไปอันนั้นเพิ่นเนาะ ไอ้ปัญหาของเพิ่นหลักๆก็จะมีเพลี้ยแป้ง มีเพลี้ยอ่า เพลี้ยอ่อนนะคะที่ที่มารบกวนเนาะแล้วก็จะให้เกิดราดำใช่ไหมคะราดำติดใบเพิ่นจั่งซี้แหมส่วนใหญ่คันบ่มีเพลี้ยพวกนั้นมันก็บ่มีปัญหาแหมค่ะบักซีดาเนาะอันนี้คือจากที่เราเอ่อศึกษามาด้วยตัวเราเองเด้อค่ะ อยู่สวนเราว่าซั่นเถาะ ปัญหาของเขานี่บ่หลายคือหมู่ นะคะ เรื่องโรคแมลงบ่ว่าจะเป็นแมงขี้ไห้บ้านเราเอิ้นแมงขี้ไห้เนาะหลักๆก็จะเป็นแมงขี้ไห้ล่ะ เขาเอิ้นด้วงกุหลาบนะคะ ก็มีคือกันค่ะ มีแต่ว่าเขาก็กินแหว่งๆคือจั่งเห็นนี่ล่ะค่ะ กินไป แต่บ่มีผลกระทบต่อหน่วย นะคะ กินไปตอนใบอ่อนๆมันก็มากินนั่นแหละ แต่แต่เราก็มันก็อยู่ได้ นะคะบ่มีปัญหา คือตัวไปกินไปก็กิน แต่ว่าเขาสามารถที่จะ อ่าปลงใบใหม่ขึ้นมาแล้วก็ดูแลตัวเองได้แหมค่ะ บ่ได้เกิดปัญหาว่ากินแล้วเขาสิตายหรือจั่งซั้นจั่งซี้บ่บ่มีค่ะ อันนี้คือข้อดีของบักซีดาเป็นหยังสวนเฮาเนาะฟาร์มเฮาเนี่ยฟาร์มดรีมแลนด์ของพี่น้อง จั่งมาเลือกบักซีดาเป็นพืชหลักในการเฮ็ด นะคะ เพราะว่ามันบ่ต้องใช้สารเคมีใด ๆ เลยในการเฮ็ดปลอดภัยสำหรับผู้กินนะคะ ปลอดภัยสำหรับผู้เฮ็ดเพราะว่าเจ้าของเองอยู่กับมันแหมค่ะ แปลงบักซีดาก็อยู่ติดเรือนจั่งซี้แหมค่ะ เราก็บ่ได้ใช้สารเคมีในการฉีดพ่น นะคะ เห็นบ่จังไก่ แล้วอีกอย่างหนึ่งเนาะอยู่สวนเฮาเฮาเลี้ยงชันโรงนะคะ พี่น้อง เลี้ยงชันโรงอ่าคือผึ้งน้อยๆเนาะคือบ้านเฮาเอิ้นว่าขี้สูด ตัวนี้จะเป็นตัวผสมเกสรให้เฮา จะเป็นตัวดัชนีชี้วัดตัวหนึ่งว่าถ้าชันโรงอยู่นำเฮาได้ แสดงว่าแปลงของเฮานี่ปลอดภัยมาก เพราะว่าเขาจะเซนซิทีฟมากๆเลยนะคะพี่น้อง เขาจะมีความไวนะคะ ในเรื่องของสารเคมีความบ่ปลอดภัยพวกนั้นนะคะเขาจะเขาจะตาย แต่ชันโรงอยู่กับเฮาได้นะคะ นั่นคือความปลอดภัยในระดับสิ่งแวดล้อมนะคะ ที่เขาอยู่นำเฮาเนาะ อืมสำหรับสำหรับพืชที่ที่เฮาที่เฮาเลือกนะคะ ก็คือบักสีดาอันนี้คือข้อดีเนาะที่อยากจะมาแบ่งปันให้พี่ให้น้องได้ได้ได้รู้นะคะ ว่าเป็นหยังดรีมแลนด์ฟาร์มสองพี่น้องเฮาจั่งเลือกบักสีดาเป็นพืชหลักนะคะ ถ้าถ้าพี่น้องอยากเฮ็ดการเกษตรเนาะ แล้วก็อ่าคิดว่ามันเป็นประโยชน์นะคะก็ฝากติดตามนะคะเด้อเพราะเฮาจะเอาเคล็ดลับดีๆในการเฮ็ดเกษตรมาให้พี่น้องได้รับรู้รับฟังนำนะคะ หลายๆพืชหลายๆอย่างที่เฮาเฮ็ดเฮา เฮาบ่แม่นศูนย์วิจัย แต่ว่าเฮาก็วิจัยไปโดยการทำของเฮาแหมค่ะ เนาะเพราะว่าอันไทบ้านอาจจะบ่มีเวลามาเฮ็ดคือเฮาเพราะว่ามันต้องลงทุนต้องต้องใช้เวลาในการศึกษานำแหมค่ะ เห็นบ่เฮากำลังห่อเดะนี่ วิธีการห่อบักสีดาคือกันค่ะเฮาห่อหลากหลายจะเห็นว่าเฮามีลักษณะการห่อบักสีดาทั้งถุงคาร์บอนทั้งถุงกระดาษ ทั้งถุงอ่าสปันบอนนะคะ มันมีเหตุผลของมันเป็นหยังคือเฮาเฮ็ดแบบนั้นนะคะเฮ็ดเพื่อจะให้เรียนรู้นะคะ เรียนรู้ด้วยตัวเองนะคะ เรียนรู้จากฟาร์มของเฮาเองนะคะ ตรงนี้ อ่าเป็นเป็นสิ่งที่ฟาร์มของเฮาเฮ็ดแล้วก็เรียนรู้ไปนำนะคะ ซึ่งไทบ้านหรือว่าคนอื่นเพิ่นอาจจะบ่มีเวลามาเฮ็ดคือเฮาเนาะเพราะว่าต้องมุ่งในเรื่องของค่าอ่ารายได้จั่งซี้แหมค่ะ โอเคค่ะมื้อนี้ก็จะมาแบ่งปันประมาณนี้ก่อนเนาะถ้าผู้ใดอ่า ไอ้ ติดตามเฮาอยู่ก็อ่าฝากกดติดตามกดไลก์กดแชร์ให้เรานำเด้อค่ะเด้อก็สิได้บ่พลาดคลิปต่อไปนะคะ